ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เนื่องจากว่าในสมาชิกมีคนสงสัยว่าการใช้ lane keeping บนถนนที่ตีเส้นจราจร แบบ zigzag มีผลยังไงบ้าง เราลองมาดูนะครับตอนนี้ ก็คือถนนสายแรกที่ตีเส้น zigzag ของ จังหวัดของประเทศไทย เราก็จะมาลองกับ เจ้า Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ พี แอล เอ็กซ์ คันนี้กันว่า เมื่อผ่าน ถนน zigzag แล้ว lane keeping จะทำงานยังไงบ้าง คือการจะใช้ lane keeping เราจะต้องทำความเร็วให้ถึงระดับที่มัน จับ lane keeping เริ่มทำงาน อันนี้ใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมด้วย เริ่มแล้วนะ ไปกันเลย เอ้ย เอ้ย ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ อันนี้ลองขับแบบใช้ lane keeping แต่ฝืนนะ ฝืนข้อมือเอาอันนี้ดูนี้มันจะผ่านไปได้ไหม ฝืนมือผ่านตัว เส้นที่เป็น zigzag ก็พอไปได้อยู่นะครับ จากการทดลองเมื่อกี้นี้ พบว่า lane keeping สูญเสียการควบคุมนะ ก็ขอแนะนำว่าถ้าจะ เส้นจราจรแบบ zigzag แบบนี้ ก็ควรที่จะปลด lane keeping ออกและควบคุมด้วยตัวเองและลดความเร็ว เพราะการใช้ lane keeping นี่จะยิ่งทำให้เกิดความอันตรายได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ